สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเอาชีวิตรอดโดยการอีโววิวัฒนาการร่างของเรานะคะ ให้กลายเป็นสัตว์ค่ะ แต่ว่ามันจะมีสัตว์ป่าตัวไหนมั่งนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราแปลงร่างเป็นไก่ก่อนนะ ตอนนี้เราต้องใช้ชีวิตเป็นไก่ก่อนแล้วค่อยอีโวพัฒนาร่างของเรานะ
แล้วเราก็ยิงออกไปเป็นกระสุนไข่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เขาบอกว่าเราต้องฆ่าไก่ให้ครบ20ตัวด้วยกันนะ
ฆ่าไก่ด้วยกระสุนไข่เนี่ยนะ
นี่มันโปเกมอนชัดๆเลยว้ามีการวิวัฒนาการร่างได้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังวิวัฒนาการร่างไม่ได้ มันจะต้อง Survival ไปเรื่อยๆก่อน
ยิงเลยยิงเลยระวังอย่ายิงโดนกันเองนะอ้ำเห็นหัวใจแบบมีอยู่2ดวงเนี่ย
ถูกต้องแล้ว เพราะว่าตอนนี้เรามีเลือดแค่2ดวงเองนะ เราอาจจะไม่รอดก็ได้นะ
ไปครบแล้วเราตามคุณด็อกเตอร์ไปกันดีกว่า
เราจะใช้ชีวิตและเอาชีวิตรอดไปถึง EVO กันต่อไปหรือเปล่า ยาฮูตอนนี้เราจะ EVO ร่างกันแล้ว
โอ้โห
แต่ทำตอนนี้เขาก็กลายเป็นโลกเพศของตัวเองแล้วนะ
ตัวอะไร <laughs> น่ากลัวมากเลยไม่เอา
ก็ evolution ออกมาเป็นไก่ยักษ์ไงล่ะ
พี่เคนไม่ยอมเป็นตัวนั้นเด็ดขาดเลยพี่เคนจะเป็นกุ๊กไก่แสนน่ารักตลอดชาติชี
นี่มันไดโนเสาร์ผสมกับไก่นี่นะ นี่เขากลายเป็น raptor chicken แล้วเหรอเนี่ย
น่ากลัวอย่ามากินพี่เคนนะ
แล้วเราจะมีความสามารถในการยิงไข่ได้เยอะขึ้น ยิงไข่ได้แรงขึ้นด้วยนะ แล้วเราสามารถจะพุ่งออกไปจิกเหยื่อได้ด้วย
โอ้โหจิกตาแตกเลยไซเนี่ย
จิกตาแตกจริงๆเลยนะพี่เคน ดูดิวัวตัวใหญ่มากเลยเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
ไปส่ง quest คุณด็อกเตอร์ดีกว่า
เหมือนสัตว์โลกล้านปีเลยกลายเป็น raptor chicken <laughs> โอ้โห
ด็อกเตอร์ครับ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาซุปเปอร์ไก่มาส่งครับ
พอเราทำ quest เสร็จเนี่ยเขาก็จะ drop ของมาให้เรา craft นะคะ เป็นคาถาแปลงร่างเนาะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถจะกลับร่างเดิมก็ได้หรือว่าเราจะกลับร่างปัจจุบันของเราก็ได้นะ
โอเคโอเคพี่เคนยอมแปลงร่างก็ได้เอ้ยมาไม่นะพี่เคนไม่อยากตัวเป็นตัวน่าเกลียด
พี่เคนกำลังจะเป็นดิจิมอนแล้ว
ชิวิงอ๋อเอกอีอีกระตากกระตาก
ลวกแพ้ ลวกแพร่ร้องได้ด้วยนะ มีเสียงร้องกระตักกระตัก
กระตากกระตาก
ลวกแพร่เราไปเอาชีวิตรอดกันต่อดีมาก
ไก่ล่างเป็น KFC แล้วกระตากกระตาก
แต่ว่าเรายังกินเนื้อสัตว์อย่างเดียวไม่ได้นะ ถ้าเราต้องการจะเอาชีวิตรอดแล้วก็เราห้ามเลือกกินนะ พวกขนมปังเราก็ต้องกินแครอทเราก็ต้องกินได้นะ
พี่เคนกินชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เขาให้กินได้เฉพาะของกินนะพี่เคน
เราเป็น raptor ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาทำขนมปังให้กิน เราจะเป็นพวกกินพืชกันนะขนมปังมันรสชาติก็ไม่เลวนะ
เราคลิปต่อไปเราจะกินอะไรก็ได้20ตัวนะ
เขาบอกให้เราไปหาเหยื่อมา20ตัวเป็นการล่าเหยื่อของเรานะเราจะต้องออกไปล่าเหยื่อกัน20ตัวเลยเหรออุ้ยก็เยอะเหมือนกันนะ
นี่ไงวัวเต็มเล้าเลย
เอาวัวเขาวัวเขาพี่เคน
อ้าวเฮ้ยวัวพี่เคน
ห้ามมายุ่งกับวัวของเขานะเข้าใจเปล่า
โอ้อดกินเลยนี่ไงน้องเต่ามาให้กินหน่อยงำงำ
น้องเต่า น้องเต่าเลือดมันเยอะกว่า
งำงำงำ
ถ้าเป็นแบบว่าพวกม็อบตัวเล็กๆเบบี้มันไม่นับให้นะ
อร่อย นี่นะอย่ามาแย่งเดี๋ยวพี่เคนนะงำงำงำ
ต้องเอาพวกม็อบที่โตเต็มวัยแล้วนะเข้าใจเปล่า
กระตากกระ
โอ้ยน้องไก่เราจะต้องกินพวกเดียวกันใช่ไหมแต่ตอนนี้ฉันไม่ใช่พวกเดียวกับนายแล้วเพราะว่าฉันเป็นไก่กลายพันธุ์
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
<laughs> ดูดิเราสามารถวิ่งเร็วแล้วก็มี slow falling ด้วยนะ
มาพี่เคนจะกลายร่างต่อนะหวังว่าร่างถัดไปจะโมเอะน่ารักนะ
ตอนนี้เราจะวิวัฒนาการร่างต่อแล้วนะ
มันจะหน้าตาดูดีขึ้นไหม
ไม่รู้ดิมันต้องลองวิวัฒนาการร่างดูอ่ะ
พี่เคนรู้สึกกำลังจะกลายร่างแล้วเฮ้อ เฮนชิน
เฮ้ยกลายเป็นอะไรมังกรเหรอ
อ๋อ อะไร
มังกรไก่
น่ากลัว
โลกแพ้
น่าเกลียดมากเลย
โลกแพ้ทำไมโลกแพ้มีปีกบินได้แล้วอ่ะงั้นตอนงั้นเราก็วิวัฒนาการร่างมั่งดี
เขากลับไปร่างหนึ่งได้ไหม ไม่เอา
ปึ๊บโอ้โหกลายเป็น
โอ้โห
wyvern chicken
น่ากลัวมากเลยอ้อมตกลงจะเป็นไก่หรือจะกลายเป็นมังกรกันแน่เนี่ย
เราสามารถพ่นพิษได้ด้วยนะเราเป็นไก่พิษแล้วตอนนี้เราก็วิวัฒนาการร่างกลายเป็นไก่พิษแล้วนะเฮ้ยอย่างนี้ต้องไปตามจับเอ็กซ์ลอตมาวิวัฒนาการร่างซะแล้วตอนนี้เรายังเป็นแค่ wyvern chicken อยู่นะหรือว่าเป็นมังกรไก่อยู่แต่ว่าเราต้องการใช้ชีวิตเป็นสัตว์อย่างอื่นเหมือนกัน
แล้วถ้าเราเดินไปเจอสัตว์ตัวไหนเราสามารถกลายร่างเป็นมันได้ด้วยนะเมื่อกี้พี่เคนเดินผ่านโกเลมมามันเลยปลดล็อกโกเลมมาด้วย
เฮ้ยนี่เขาจะแปลงร่างเป็นน้องหมาต่อแล้วก็วิวัฒนาการตัวหมาป่าแต่ว่าตอนนี้อยากลองใช้ชีวิตเป็นมังกรไก่แป๊บหนึ่งนะเราสามารถบินได้เพราะว่าปีกของเราเป็นปีกมังกรไม่ใช่ปีกไก่ต่อไปแล้วแล้วเราก็ยังสามารถพ่นพิษได้ด้วย
และแล้ววันที่ไก่บินได้ก็มาถึง
ไม่ว่าจะเป็น ระเบิดพิษหรือว่าพ่นกรดพิษใส่เจ้าพวกเหยื่อของเราได้เอ้ยวิวัฒนาการร่างนี้นี่มันสุดยอดไปเลย
น้ำตาจะไหลไม่เอาได้ไหม
เราจะแข็งแกร่งแล้วเราจะเป็นเจ้าป่า <laughs> โอ้โหไม่มีใครสู้เราได้
น่ากลัวมากเลยเอาเปลี่ยนร่างกลับกันเถอะ
เราควรจะไปสู้กับมังกรในโลกดีเอ็นหรือเปล่านะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอแปลงร่างเป็นน้องหมาป่าก็แล้วกัน
โอ้ยนี่สิน่ารักตัวนิดเดียว
และตอนนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตเป็นน้องหมาป่าเราสามารถกระโดดตะปบได้นี่ตะปบเหยื่อได้
หิวจุงเบยอยากกินไก่จัง
ฝุ่นตลบเลยเห็นเปล่า
อยากกินไก่แรปเตอร์จุงเบย
เราต้องไปล่าเหยื่อให้ครบ20ตัวกันนะเป็นการใช้ชีวิตที่ จะต้องจำกัดจำนวนมากๆเลยนะแบบจะกินทีนึงก็ต้องกิน20ตัวหรือว่าจะล่าเหยื่อทีนึงเนี่ยก็ต้องล่าถึง20ตัวด้วยกันเลยนะเราเจอเหยื่อแล้วนะหมูอุดอุด
งำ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 
เป็นการฝึกวิวัฒนาการร่างของเรานะโอ้โหฮยา
เอาไปกินซะ
ไม่ตายเหรอไม่นะ
เจอเขี้ยวน้องหมาหน่อยเฮ้ยเวลาเรากัดเราวินวอล์กด้วยนะ
ใช่เราสามารถวินวอล์กได้ด้วย
อุ้ยเจ๋งจุง
เดี๋ยวเราจะวิวัฒนาการร่างหมาป่าต่อด้วยนะเราจะวิวัฒนาการให้มันแข็งแกร่งขึ้นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหมาป่าไม่ชอบว่ายน้ำอาจจะจมน้ำได้นะในนี้เผื่อว่ามันจะมีแอ็กซ์ลอตเราจะได้จับแอ็กซ์ลอตไปเลยอ๋อแถวนี้มืดจังเลยไม่มี night vision เหรอแต่เราเจอเหยื่อแล้วไอ้เจ้า creeper โอ้อ้ว อุ้ยตอนนี้เรามีหลอดเลือดอยู่แค่5ดวงเองนะวิตอนนี้ปลดล็อก skeleton แล้วเดี๋ยวเราก็สามารถจะแปลงร่างเป็น skeleton หรือว่าพวกแมงมุมก็ได้นะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราเอาหมาป่ากับ axolotl ก่อนละกัน
งั้นพี่แก creeper นะ creeper ท่าทางจะเท่นะ
เดี๋ยวพี่เคนแปลงร่างเป็น creeper ก็ได้นะ
อยากรู้จังเลยร่างสามมันหน้าตาเป็นยังไงนะมีปีกป่ะ
เราต้องค่อยๆวิวัฒนาการร่างไปนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะแปลงร่างได้เลยเราต้องไปเอาชีวิตรอดแล้วก็ล่าเหยื่อด้วยโอ้โห แถวนี้ลาวาเพียบเลยอะจะมีน้อง axolotl ให้เราจับหรือเปล่านะเฮ้ยขอให้น้องเกิดแถวๆนี้เถอะอุ้ยนี่ไงน้อง axolotl ตอนนี้เราก็สามารถจะแปลงร่างเป็น axolotl ได้แล้วด้วยนะปลดล็อกก็หลายตัวแหละนี่ไง อุ้ยค้างคาวก็มาแล้ว
ดีจุงเบยแค่เดินผ่านก็กลายร่างได้แล้วนะไปครบแล้วได้เวลาไปแปลงร่างกันดีกว่า
และแล้วตอนนี้เราก็จะมาวิวัฒนาการร่างหมาป่าของเรากันต่อนะ
โอ้ยแปลงมาแล้วแปลงมาแล้วป๊อกป๊อก
ให้เขาเข้าก่อนดีโอ้พี่เคนตัดหน้าเค้กอีกแล้วอ่ะ
นะเอาเข้ากันนะ ไอ้ของแบบนี้ใครไวใครได้นะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
น้องหมาจะแปลงร่างเป็น
มนุษย์หมาป่าเหรอ
โอ้โอ้โอ้โดนช็อตอีกแล้วโอ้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 ห้องห้องห้อง
เฮ้ยพี่เคนกลายเป็นหมาป่าที่ตัวใหญ่ขึ้นน่ะ
เป็นน้องหมาป่าตาแดงนะ อุ้ยตัวนี้เขายังชั่วหน่อยอย่างแค่เลย
เขาขอแปลงร่างเหมือนกันดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัวมากเลยครับตอนนี้เรากำลังวิวัฒนาการร่างของเรา
อ๋อหอ
ให้เป็นขั้น2
ลูกเพ่สวัสดีครับลูกเพ่
ตัวเท่าพี่เคนแล้วนะและตอนนี้เรากลายเป็น Battle Wolf เฮ้ยเท่ๆอ่ะดูดิแล้วมีกรงเล็บด้วยนี่ฝนเล็บก่อนฝนเล็บก่อนไอ้นอกจากนั้นเราก็จะกัดแรงขึ้นด้วยนะแล้วก็วิ่งเร็วด้วย
<laughs> มีสอง skill ด้วยนะ
เป็นวิวัฒนาการร่างที่น่ารักมากๆเลยพี่เคนหาอะไรเหรอก้มหาเศษเหรียญเหรอ
กำลังหามีอะไรกินบ้างแถวเนี้ยดมๆอยู่นะปิ๊ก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 
เดี๋ยวเราจะฝนเล็บกันเสร็จแล้วเราจะออกไปล่าเหยื่อกันต่อนะ
หิวจุงเบย
เราต้องออกไปล่าเหยื่อต่อเฮ้ยเจอเหยื่อแล้วฮ่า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 จับสุนัขจิ้งจอกหน่อยไหนนี้ไม่พ้นจากเนื้อมือของหมาป่าอย่างเราหรอกนะ
โจมตีแรงน่าดูเลย
เราต้องฆ่าเหยื่อให้ครบ20ตัวอีกแล้วเหรอนั่นไงเจอเหยื่อแล้วโอ้โหอยู่ในกำมือชัดๆเลยเนี่ยดูดิโอ้ยเหยื่ออยู่ในกำมือ
สองทีหมาจิ้งจอกตายเลยนะอุ้ยยังโหด
ถือว่าเราก็โจมตีแรงกันนะแต่หลอดเลือดเรายังไม่เยอะพอแต่ว่าก็เยอะกว่าอันแรกเยอะเลยนะและตอนนี้เราก็จะมาวิวัฒนาการร่างหมาป่าของเรากันต่อให้เป็นขั้น3เอาละนะเราจะแปลงร่างแล้ว
โอ้ยแย่แล้วเรานี่จะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
Battle Wolf เปลี่ยนร่างเป็น ว้า
อ๋อฮะ
หมาป่าคาบดาบ
ลูกแพ้ครับโอ้โหลูกพี่ตัวเบลเลอร์เลยครับเนี่ย
ทำไมมันคาบดาบอ่ะดูดิ
โอ้โหลูกแพ้ยังแพ้เลยผมเอามั่งแน่
ว้าพี่เคนเขาเป็นเจ้าหมาป่าแล้ว
เอานะ
นึกว่ามันจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยมันไม่ได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าเพราะว่าเรากลายเป็นหมาป่าที่มีปีกเฮ้ยเขามีปีกบินได้แล้วเขายังมีดาบด้วยเหรอคาบดาบด้วย
โอ้โหยังเท่เลย
ว้าเท่มากเลยดูดิ
เอานะพี่เคนก็จะกลายร่างเป็นเฮน ชิน
หมาป่าอัศวิน
ว้ายังให้มีปีกด้วย
เทปะล่ะไปแล้วพี่เคนเราไปล่าเหยื่อกัน
ว้าว
เราก็จะกัดแรงขึ้นพุ่งแรงขึ้นแล้วก็บินได้
เป็น Master Wolf นะ
นี่ดูดิอ๋อบินได้ด้วย
ทำไมเราบินแล้วแต่ปีกมันไม่กลาง
อ๋อมันใช้วิธีบินแบบลู่ลมละมั้งอ๋อนี่ดูดิเท่มากเลยนะโอ้วิวัฒนาการร่างนี้แบบเท่มากเดี๋ยวลองสู้กับเหยื่อหน่อยดิเอ้ยเจะพวกซอมบี้
เจอดาบฟันหน่อยนี่ดาบศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
ไม่อย่าคิดจะมาหยำกับเจ้าหมาป่าอย่างเรานะเข้าใจเปล่า
มาแล้ว
ไป wind walk ด้วยว่ามันไม่เห็นเราพอเราแบบเลิก wind walk มันเห็นทันทีเลย
มันบินช้ามากเลยนะ
แต่ว่ามันบินช้านิดนึงนะ
เฮ้ยอ่ะ นี่นะนี่นะเฮ้ยไม่นะนี่เจอดาบฟันไม่นะนี่ไง
แต่วิ่งเร็วนะวิ่งเร็วนะบอกไว้ก่อนเลยว่าวิ่งเร็วตีนะตีนะเฮ้ยมันไม่ตายพี่เคนต้องโดนจังๆก่อน
อุ้ยมีสะท้อนด้วยเหรอว้าว
ใช่มีทอสะท้อนด้วยนะ
โหดจุงเบย
ขอบอกว่าเท่มากเลยนะและตอนนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตเป็นแอ็กซ์ลอตดูบ้างนะ
ถ้างั้นพี่เคนต้องกลายร่างเป็น creeper
พี่เคนก็จะใช้ชีวิตเป็น creeper ไหนดูดิ
ไหน creeper ทำอะไรได้อะเฮ้ยระเบิดตัวเองได้เหรอ
ไหนดูความสามารถของนายหน่อยสิ
ไหนลองดูสิช้าๆแล้วตุ้ม
โอ้
ว้าวกันระเบิดด้วยนะ
แต่จะนายเป็น creeper ระเบิดตัวเองด้วยเหรอ
อ้อมทำอะไรได้อะ
ฮะของเขาเราเปลี่ยนสีได้
อ้าวเฮ้ย <laughs> ได้แค่นั้นเหรอ
เขาเปลี่ยนสีตัวเองได้
โอ้ตายแล้ว
แรกๆมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละยังไม่ได้วิวัฒนาการร่างอะนะเดี๋ยวเราให้วิวัฒนาการร่างสักก่อน
คงเป็นการเก็บไว้ที่ลำบากน่าดูนะ
เฮ้ยอะเราต้องไปต่อสู้เหรอโอ้โห มันโหดมากเลยนะเจ้าตัวเนี้ย
มาฆ่าไก่ก็พอมั้งอ้อม
<laughs>
<laughs> สงสาร
เฮ้ยไปก่อนไปก่อนเผื่อว่าจะมีเหยื่อที่เราไม่ต้องสู้หนักหนาสักเท่าไหร่นะอย่างน้องวัวเป็นต้นไง ได้แล้วได้แล้วเราจะต้องเก็บเหยื่อให้ครบ20ตัวด้วยกันนะ
โอ้ยพี่เคนบึ้มอย่างมันน่ะ
และตอนนี้เราก็สู้กับพวกม็อบจนครบแล้วนะเราจะมาวิวัฒนาการ evolution ร่างของเราเราจะเปลี่ยนให้ร่างแอ็กซ์ลอตธรรมดาของเราเนี่ยให้กลายเป็นแอ็กซ์ลอตที่ทรงพลังขึ้นว้าว
โอ้โหเสียงแวววาวแพรวๆเหลือเกิน
โอ้โหนี่ดู
อ๋อ เฮ้ยน่ารัก
นี่มันโปเกมอนชัดๆเลย
<laughs> จริงด้วยเหมือนเลย
โปเกมอนแอ็กซ์ลอตหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดูท่าเดินนี่อ้วนตุ๊บเลย
เป็นสีด้วยเหรอน่ารักจังเหมือนตุ๊กตาเลย
ใช่หลอดเลือดเพิ่มขึ้นแล้วเห็นเปล่า
อ่ะล็อกแพ้ล็อกแพ้
นี่เลยเขาก็จะ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนร่างมันล็อกแพ้
สามารถเปลี่ยนสีได้นะแล้วก็เขาจะมีกรงเล็บแล้วก็ดำน้ำได้
เอานะเห็นชิน creeper เปลี่ยนร่างเป็นวิ่ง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 
ไหนดูเด้เปลี่ยนร่างเป็นอะไรหรออย่าบอกนะเป็น creeper ยักษ์อะ
สวิงมา แล้ว
mutant creeper เหรอ
อ๋อ
อ๋อ creeper สายฟ้า
อุ้ยอย่างเท่ดูหน้ามันดิ
ตลกอะพี่แก
โอ้ตัวบุกเลย
บึกบักมากเลยนะ
ไหนลอง skill ดิเฮ้ยมี2 skill ด้วยเหรอตอนแรกนึกว่าจะระเบิดอย่างเดียวนะไหนลองดิลองดิเฮ้ยระวังนะถอยไปถอยไปถอยไป
ใช่ ระเบิดรอบตัวเลยนะ
เอาละชาร์จชาร์จตุ้ม
ว้าว
โอ้ รุนแรงรุนแรง
แต่ลองยิงดิ
อันนี้พ่นได้ด้วย
ยิงหัว creeper ออกมาดิ
นี่พ่นหัว creeper ได้
ไหนดีไหนดีเออร้อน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 
อยากโดนว่ะอยากโดนว่ะเก็บเวทจากเอ็กซ์ลอตดีกว่านี่แน่นี่แน่อุ้ยเป็นรูเลย
อยากโดนอยากโดน อ๋อ มันยิงออกมาเป็นหัว creeper นั่นไง
ว้าชีวิตดีดี
โอ้ยพี่เคนน่ากลัวแล้วเราไปสู้กับมังกรได้ละมั้ง
ตัวว่าอ้ำตัวว่า
เออดูของเขาดีน่ารักตุ้มเตี้ยมไหมล่ะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ร่าง evolution ที่เป็นร่างสุดยอดของเรานะเราจะต้องไปล่าเหยื่อเพิ่มนะโอ้โหเดี๋ยวไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะเป็นอะไรกันดีเราเป็นได้หลายสายพันธุ์เลยนะเฮ้ยไอ้เจ้าซอมบี้น้ำอุ้ยเราจะล่านายอุ้ยอะอุ้ยอะ ไว้กรงเล็บไม่ค่อยคมเลยอ่ะมันตีเบาๆต้องตีรัวๆนะเนี่ยดูดิไว้แต่ยังน้อยก็ได้มาหลายตัวแล้วนะ
เน้นน่ารัก
เอาดูดิมันยังไม่นับให้เลย
โอ้ยพี่เคนระเบิดมันมากเลยตุ้มตั้มเลย
มาลองกับเหยื่อข้างบนดูบ้างดีกว่าอ๋อจะต้องฆ่ากับเหยื่อบนบกใช่ไหม ไอ้ถึงจะเดินช้าตัวเตี้ยมนะแต่เราก็น่ารักนะไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ไอ้เจ้าไก่น้อย
นั่นไม่โปเกมอนกับดิจิมอนนะพี่เคนว่านะ
<laughs> ดูท่าเดินดิมันเดินสองขาแล้วนะตอนแรกมันคลานเอาสี่ขาใช่ไหมตอนนี้เราเดินสองขาแล้ว
ไป
และตอนนี้เราจะมาวิวัฒนาการร่าง evolution ของเราต่อนะ
เอาแล้วนะพี่เคนของกายร่างกันนะรอบนี้เอาแล้ว
พี่เคนจะกลายเป็น mutant ยักษ์ creeper เปล่าวะ
ไหนลองดูซิโอ้โหหัวสันหัวสันหัวสันมาแล้วรู้สึกมีพลัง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 โอ้โห
โอ้โห
มีหัวใจเป็น TNT ด้วยนะ
โอ้น่ากลัวพี่เคน
เต้นดุกดุยใหญ่เลยโอ้โหกลายเป็น creeper ยักษ์เลยไม่คาวาอี้
กลายเป็น mutant creeper ไปเลยอะถ้าอย่างนั้นเขาต้อง evolution ร่างของเขาบ้างแล้ว
เอาหน้าตาดีๆนะอ้อมนะไม่เอาแบบพี่เคนนะ
เขาต้องกลายเป็นแอ็กซ์ลอตยักษ์แน่ๆเลยล่ะให้ดูดิดูพลังของเขาดิเรากำลังจะ evolution ร่างของแอ็กซ์ลอตต่อแล้วโอ้ยมีความรู้สึกเหมือนเลือดจะเพิ่มขึ้นนะ
อ๋ออุ้ยน่ารัก
อุ้ยรู้สึกแข็งแกร่งมีพลัง
โอ้โหกำบึกเลย
ดูดิพี่เคนเลือดเขาสองชั้นเลยนะโอ้ย นี่มันคือตัวอะไรเนี่ย
มันไม่ดูซ่าชัดๆเลยอะ
ไดโนเสาร์ผสมกับแอ็กซ์ลอตอีกแล้วเหรอเนี่ยน่ารักเชียว
น่ากลัวมาเดี๋ยวลองบุ้มดิเอานะเอ้ยบุ้
โอ
มโอ้โห้
ยดีเนี่ยว่าเลือดเยอะ
รุนแรง โอ้โหสุดยอด
เขาก็ยังสามารถเปลี่ยนสีได้อยู่นะ
พี่เคมีหลอดเลือดต้อง3ชั้นแน่
เฮ้ยแต่เขากัดแรงขึ้นนะ
เอาละเอาละ ไหนลองพ่นเนี่ยลองพ่นหน่อยละ
ของพี่เคนยิงหัว creeper ใส่ฟ้ามาได้แต่ลองยิงอีกทีดิโหยโหดอ่ะของพี่เคนโหดงี้ใครจะไปกล้าเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ย เอานะเฮ้ย นี่แน่นี่แน่นี่พ่นที่3หัวเลย
โอ้ยโหดจุง
ว้าวรุนแรงรุนแรง
โหดแบบนี้ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยหรอกนะบอกเลยว่าอะไรมันจะโหดขนาดนั้น
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่อุ้ยอย่างเท่
โอ้โหวิหารพังหมดแล้ว
<laughs> ดีนะไม่เจอที่แปลงร่างแบบพังเลยนะ
เราจะใช้อันไหนไว้แปลงร่างเนี่ย <laughs> นี่มาดูเขาบ้างดี นี่เขาน่ารักกระเป๋า
ไหนไหนไหน
แอคซอลวิวัฒนาการอีโวร่างเนี่ยเป็นร่างสุดยอดแล้วนะ
โปรดอย่าเรียกว่าเอ็กซ์ลอตนี่มันมนุษย์ต่างดาวชัดๆเลย
อ่ะมันน่ารักปะล่ะ
<laughs> น่ากลัว <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้
นี่อุ้ยพุ่งโจมตี แรงขึ้นนะว่าทีเดียวตายเลยเหรอ อุ้ยว่ายน้ำได้ ดูดิอ๋อมองเห็นในน้ำได้สบายเลยเฮ้ยน่ารักปะล่ะก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดโดยการใช้ชีวิตเป็นแปลงร่างเป็นเหล่าพวกม็อบ Evolution ไว้แค่นี้ก่อนนะ มันยังมีสัตว์ตัวอื่นแล้วก็ร่างอื่นให้เราได้อีโวกันเพิ่มอีกค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาอีโวสัตว์ตัวอื่นให้ดูกันอีกเนาะ แต่ว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย